กำลังร้อนๆกับอุณหภูมิในบ้าน WowDara ขอชวนคุณมาดับร้อนด้วยการบริหารขากันกับละครโร แตกหัวใจพลอยโจร สวงเปิดกล้องละครกันไปแล้ว ซึ่งก็มีเหล่านักแสดงมาร่วมพิธีกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นมอสปฏิภาณ พิมพิมาดา กายรัชชานนท์ แพทอังสุมาลิน เม แก้มฟลุกเดอะสตาร์ และดาราฝีมือคุณภาพอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้หนุ่มมอสก็ได้มีโอกาสโคจรมาประชันบทบาทกับสาวพิมอีกครั้ง งานนี้หนุ่มมอสก็เลยเอ่ยปากชมสาวพิมผ่านรายการ WowDara ว่า ประทับใจกับพัฒนาการทางการแสดงของสาวพิมมากๆเลยล่ะค่ะ
ผมดีใจนะครับที่ได้ร่วมงานกับคนที่มีคุณภาพอย่างพิมมาดานะครับเขาเคยฝากผลงานไว้นะครับชิงชังนะครับอีอุ่น ซึ่งโอ้ตอนนั้นคือคนติดมากนะครับซึ่ง ผมเห็นพัฒนาการของน้องเขาแล้วผมรู้สึกดีใจแล้วก็วันนี้ก็ได้เล่นกับ คนคุณภาพนี้ผมว่าเรื่องนี้น่าจะสนุกครับ
พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
จริงๆครับจริงๆ
โอ้โห
ผมผมโตแล้วนะครับ ผมไม่พูดเล่นเล่นทำไมครับ
ว้าว ก็ไม่รู้ว่าที่รับเล่นละครเรื่องนี้เป็นเพราะว่าหนุ่มมอสของเราตั้งใจจะ make money เก็บเงินไปสู่ขอแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานานกว่า แปด ปีหรือเปล่านะคะ เพราะแววมาว่าตั้งใจจะจูงมือแฟนสาวเข้าประตูวิวาห์ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ และนอกจากนักแสดงรุ่นเก่าฝีมือคุณภาพแล้ว ละครเรื่องนี้ยังเป็นการชิมลางและละครโทรทัศน์ครั้งแรกของสาวเสียงคุณภาพแก้มเดอะสตาร์ที่แววมาว่าแฟนๆจะได้มีโอกาสฟังเธอร้องเพลงลูกทุ่งกันด้วย เช่นเดียวกับหนุ่มฟลุกเดอะสตาร์ที่นอกจากจะมาในมาดนักร้องลูกทุ่งหน้าหยกขวัญใจแม่ยกแล้ว ก็ยังจะต้องมางัดข้อจีบสาวแพทอังสุมาลิน แข่งกับหนุ่มกายรัชชานนท์ในเรื่องด้วย ซึ่งงานนี้หนุ่มกายเขาก็ขอใช้พื้นที่สื่อเอ่ยความในใจถึงหนุ่มแดนวรเวทหวานใจตัวจริงของสาวแพทผ่านรายการ WowDara ว่า
โอ้พี่พี่แดนครับกายไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถ้าเราเล่นไปแล้วแบบมันเกิดแบบไปจับมือ หรือแบบต้องโดนอะไรอย่างเงี้ยครับกายไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่มีอะไรกันเลยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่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 ไม่มีอะไรจริงๆนะ
ๆโอ้ยหนักใจกายเป็นคนที่จีบผู้หญิงไม่ค่อยเก่งนะจีบผู้หญิงไม่ค่อยเก่งจีบผู้หญิงไม่ค่อยเก่งนะพี่ใช่ครับ
แบบนี้มันเข้าตำราฝากปลาย่างไว้กับแมวหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> เห็นทีพี่แดนคงจะต้องหาเวลามาดูแลน้องแพทถึงกองถ่ายซะแล้ว จะได้อุ่นใจยังไงล่ะคะ เห็นหน้าค่าตาของเหล่านักแสดงในละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้ ที่แต่ละคนก็ถูกส่งตรงมาจากละครซิทคอมเรื่องดัง คงจะการันตีได้แล้วนะคะ ว่าละครหัวใจพลอยโจรจะช่วยคลายเครียดให้กับแฟนๆได้แน่นอนค่ะ